นะตอนนี้เจ๊เบียร์ท่องคาถานะ
น้ำไปได้ยัง
ขายปัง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 นะเดี๋ยวดูวัตถุดิบในร้านนะ
ทำทำเขาทำได้ยัง
จัดร้านได้สวยงามมากนะครับ
เขาได้ยังครับหนึ่งสองสาม ยังเลย ยังเลยอ่ะ
แซลมอนแซลมอนเนื้อสวยๆเลยแซลมอน จัดร้านได้สวยงามนะครับ
ก็วันนี้รีบพี่วันนี้รีบปกติจะสวยกว่านี้ วันนี้หนูรีบ
นี่นะ
เจ๊อีชุดแดงล่ะกูไปซื้อเปลี่ยนอยู่ที่ตลาดดูดิเออพอถึงเวลาทุกคนอยู่ท่านี้พอไปถึงตลาดเบียร์ไปเปลี่ยนแล้วกูไม่เอาแล้วชุดแสกกูใส่แม่งเป็นนักแบบแมนแมนเตะบอลกันครับ ลงลงจะเอาบันลังคืน
นะวัตถุดิบในร้านนะ
มาเป็นชุดบอลเลยกู
นี่นะอันนี้คือลูกค้าสั่งมาแล้วนะครับ
แมนแมนเตะบอลกันครับชุดแสกไม่ได้แล้วรู้เลยรู้ตัวเองเลยชุดแสกพอได้เนี่ยกูถอดกูเปลี่ยนเลยซื้อ ไปซื้อที่ตลาดมาใหม่เลยตัวละร้อย ตัวละร้อย
พี่เบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่อง อุ้ยลูกค้าสวัสดี อะไรวะเอาใหม่สวัสดีค่ะ ช่องอะไรวะ
หนุ่มเมืองชล ชาแนลครับ
ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล แบบนี้แหละไม่ต้องพิธีคีรีตองเยอะ
อืม
หรือจะเอาแบบดัดจริตไหนลองดูแบบดัดจริตนะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาลูกค้าเดินไปเดินมาคือ
นี่
เดินอ้อนเนี่ยเดี๋ยวมันทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนหนูหากับดักดักก่อน อย่า เออคนขายตาย คนขายตายเก่ง
ซ่อมท่ออยู่
ซ่อมท่อน้ำ
นะ เดี๋ยวนี้เปิดกระมังแรกนะอันนี้กระมังแรกเลยไหมครับ
กระมังแรกครับผม
กระมังแรกเลยครับผม
เอา
ระวังไฟมันจะดูด
อืม ได้แล้ว ตอนนี้ขายขายนะคะโอเครู้เรื่องนะเดี๋ยวให้ห้านาทีพอ
ลูกค้าติดคอ
โอ้ โอ้ตายห่าแล้วเดี๋ยวลูกค้าติดคอน้ำลูกค้าสมมติว่าเกิดลูกค้าหิวน้ำลูกค้าไปซื้อด้านหน้าก่อนนะคะ อันนี้ปลาคาล้ากระมังล้าไม่ล้า
นี่นะ เมนูแรกนะ
เป็นเมนู
เป็นเมนู
ยำกระเพาะปลาหมึก
ยำอะไรนะครับ
กระเพาะปลาหมึก
<laughs>
ลงเปิดแก๊สกับลูก
นะ FC ขอมามาตามคำเรียกร้องนะครับ
วายนะคะเหลือให้หนูไว้สองจานกูไม่ได้กิน โอเคลูก แต่แล้วกู ทุกบทบาทกูต้องรองรับไว้คนเดียวเลย ทำไม่ทันก็โดนด่าทำช้าก็โดนด่า ไม่ได้กินกูก็โดนด่า อืมอีเบียเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง คิวที่หนึ่ง คุณนัทจ๋าทานนี้เนาะคุณนัท ไปซื้อน้ำมาสักคนหนึ่งก่อน
นะเปิดเมนูแรกนะ
สวัสดีค่ะลูกค้าขา บัตรคิวอยู่ด้านนี้นะลูกค้านะ น่ารักมากเออมาแบบนี้เนี่ยมันจะน่ารักไม่ใช่มาเหมือนตั้งฟ้าตั้งฝนมาเลย วันนี้มีปูม้ามีกุ้งสดมีแซลมอนมีปลาหมึกแล้วก็มีกั้งค่ะลูกค้าทุกอย่างอย่างละแปดสิบบาทหมดเลยลูกค้าต้องการสิ่งไหนลูกค้าติ๊กได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาร้าหรือไม่ปลาร้าเผ็ดหรือไม่เผ็ดให้กำกับได้ด้วยให้แม่ค้าอ่านพอรู้เรื่องค่ะอย่าเขียนภาษาขอมนะคะ งดขอมก่อนสวัสดีค่ะลูกค้าอยู่บัตรคิวค่ะไปไหนคะแม่มานี่ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มีกั้งค่ะลูกค้าขาวันนี้กั้งแบบทำปอดแบบกินแล้วแบบจี๊ดไปเลยอ่ะ ไม่ใช่อร่อยนะเผ็ด นั่งได้หมดเลยลูกค้าเลือกที่นั่งได้หมดเลยนะเลือกก่อนเลย มาหนึ่งกุ้งหนึ่งหมึกหนึ่งม้วนหนึ่งกั้งหนึ่งโอเครส มันชอบมากเลยลูกค้าสั่งแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่ทำง่ายมาก พอเปิดร้านอะพี่เข้ามาซูมเข้ามาดู เปิดร้านก็จะสะอาดสะอาดนิดนึงทำไปทำมาเหมือนใครฆ่ากันตาย
นี่นะ นี่นะยำสดก็ต้อง
เป็นเหมือนกันไหมที่ร้าน
ใช่ครับยำสดก็ต้องอย่างเงี้ยนะครับ นี่สะอาดสะอ้านนะ
เป็นเหมือนใครพอทำไปทำมาเหมือนใครฆ่ากันตายกลางร้าน สวัสดีค่ะลูกค้าลูกค้าจะเดินไปไหนแน่เดินไปไหนคะ โอเคได้โต๊ะแล้วนะโอเคงั้นโอเค น่ารักมาก โอเค กั้งอร่อยมากลูกค้าเนื้อกั้งอารมณ์ประมาณอะไรอ่ะอุ้ยขอบคุณ
นี่นะ FC ซื้อมาฝากนะนี่นะ
ขอบคุณแล้วเดี๋ยวเธอจะได้อะไรที่กลับไปแบบฉ่ำๆเดี๋ยวเธอจะได้อะไรที่กลับไปแบบน่ารักมาก
ฝากไปติดตามเลยครับหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ
ครับผม จ้าจ้าอ๋อมันมีคิวให้อยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกนะลูกค้าเขียนชื่อให้เบียร์ด้วยนะ
เก้า
ไปจ้า
ที่คิวที่สิบเอ็ดนะคะ
อันนี้แม่ค้าขออนุญาต นะคะเดี๋ยวเอาไว้เผื่อรับออเดอร์นะลูกค้าสวัสดีค่ะเพราะว่าเครื่องนี้ต้องใช้รับออเดอร์นะคะไปแล้วค่ะ
ค่ะพี่เขียนเลยค่ะ
หนุ่มเมืองชล Channel นะครับ หนุ่มเมืองชล Channel ฝากด้วยนะครับ
แล้วเมื่อไหร่มาถอนคะ
<laughs>
เป็นร้านแม่ค้าที่กวนตีน
น่ารักดีครับ
เป็นอย่างนี้เหรอพี่เอ้ย
นะสตาร์ทแล้วนะครับ เมนูแรกนะ
สตาร์ทที่ยำกั้งค่ะ
ยำกั้งนะ
ยำกั้งขอจัดหน่อยพี่ มันเป็นของที่ ออกจากคาวแต่ต้องเราต้องทำให้มันแบบ
ทุกอย่างนี่แปดสิบบาทนะไม่ต้องถามราคายากนะครับ
ราคาแบบว่ากระชับมิตรพี่แปดสิบบาทเป็นราคาสากลโลก
อืมไม่ถูกไม่แพง
เนี่ยค่ะราคานี้เลย
นะไปแล้วยำกั้ง
ไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องไปเลยแล้ว งดใช้โทรศัพท์ นานละ อืมนี่ ชาร์จมาหลายครั้งแล้ว ที่ใส่แกะเกาะแขนไม่ลดว่าเป็นแม่ค้าเต็มตัวดิ
และธรรมะทำแมนนะเจ๊เนาะ
ใช่พี่มันจะไม่ต้องกลัวเงินกลัวเหงื่อไง FC ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ FC ของพี่หนุ่มเมืองชลนะไปเห็นยืนหมุนไปหมุนมาคือเป็นปกติ
ครับ
ปกติของน้อง เวลาต้มเสร็จพี่เราต้องใส่รากผักชีด้วย
อืม
น้ำลวกจะได้หอม
อันนี้เป็นยำปูม้านะ
ระหว่างที่รอหมึกสุก แล้วก็มาทำปูม้าเพื่อฆ่าเวลา อันนี้เป็นลักษณะของปูนิ่มนะคะลูกค้าปูนิ่มกับปูเน่าคนอย่างนะ นิ่มก็นิ่มเน่าก็เน่านะ
ปูนิ่มก็สดเหมือนกันนะครับ
เป็นเป็นปูลอกคราบ
ใช่ใช่อร่อย
เพียงแต่ว่าลูกค้าไม่ได้เคี้ยวเปลือกมันแค่นั้นแหละ
นะยำปูม้านะ
เยอะไป ไปเยอะไปมันเป็นขยะพี่ไม่ใช่ว่าเปลืองหรืออะไรเปลืองไม่กลัวกลัวเป็นขยะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่จ๋าแม่อ่าอะไรวะบัตรคิวก่อนค่ะแม่
อ๋อกุ้งกับว่ากั้ง
มาบ้าแล้วกู ไปแต่วันเลยไม่ได้นะเบียร์ เป็นกุ้ง ยำ แม่เอ๋นะแม่เอ๋มาจากที่ไหนอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะเนี่ย ฮะ
เชียงใหม่ โอ้โห
ต้องหันด้วยบอกฮะ
นี่ F
แม่
เอฟ ซี มาจากเชียงใหม่
ต้องหันมาทำเชียงใหม่
ตามมาเลย
ยอมแล้ว
นี่นะยำกุ้งสดนะ
ขอบพระคุณแม่มากเลย ที่หลังอย่ามาวางตรงนี้ น้ำไม่ไหลเก็บดิ จากเชียงใหม่ ชื่ออะไรนะ
มาไกล
ชื่ออะไรนะคะ บานาน่า ไม่ชื่อเนาะ
ไม่อยากกินบานาน่าเหรอเจ๊
<laughs> เบียร์พยายามจะไม่พูดนะ พอชื่อปุ๊บ อะไรก็บานาน่านี่ก็มาจากเชียงใหม่
น่ากิน เออ
เอ๊ะวันนี้มันคือวันอะไรก่อน
นี่นะ
สวัสดีจ้าลูกค้าค่ะ
ยำปลาหมึกนะแปดสิบบาทนะนี่นะ
<laughs> แปลผู้ชายมาดิ ก็รู้อยู่ ทุกวันนี้ที่เจ๊หมดตัวเพราะอะไร <laughs> รู้ใช่ไหมเออไม่ถามว่าเข็ดไหมไม่
นี่ก็จะเป็นยำแซลมอนนะ
อะไรข้างๆก็ตักให้น้องบ้างนะ
ครับผม
ตัวละสี่สี่กิโล
ดูยำแซลมอนนะ
มะนาวแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แต่น้ำไม่ติดเลยสักเปอร์เซ็นต์นึง
<laughs>
คุณนัทค่ะคุณนัทค่ะ
เอาเอากล้องให้หน่อยเอาเอาโทรศัพท์ให้พี่กันหน่อยลูก ช้อนส้อมลูกค้าหยิบได้เลยนะ อ่าโอเคอย่าสั่นสิ
อันนี้พี่จาทานนี่กลับบ้านค่ะกลับบ้าน
ลูกค้าบางทีก็เกรงเกรงมาเกรงเพราะอะไรนะบางทีก็บอกว่ากลัวโดนแม่ค้าด่าแบบในคลิปเจ๊บอกเพื่อ เบียร์ไม่ เบียร์ไม่ได้โหดอะไรแบบนั้นปะวะ อืมห้ากล่อง ครับ เออพอใส่ปลอกแขนแล้วเลิศกว่าดูเป็นแม่ค้าเต็มตัวดิ
ใช่ธรรมะทำแมนดีครับ
ใช่มันกันเหงื่อกันเมือกด้วย
รวมสองอย่าง
เออเลิศดีเว้ย เออที่หลังใส่ปลอกแขนดีกว่าว่ะ แต่สวยเพราะวันหยุด
สวยแค่วันหยุดพอ
ตอนแรกไปใส่ชุดอะไรมานะไปใส่ชุดสีแดงมา
<laughs> อืม
พอไปปุ๊บ เดินอะไรกูละถนัดไม่ถนัดเลยแวะร้านเสื้อผ้าซื้อเกงวอร์มซื้อเกงขาสั้นก่อน ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไม่ได้แล้ว กลับสู่โลกความจริงก่อนเดี๋ยวลูก
อันนี้กลับบ้านห้าชุดเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้มาจากจังหวัดอะไรไม่รู้เดี๋ยวเขามาเอา เขากลัวไม่ได้กินเขาเลยสั่งไว้ก่อน ลูกค้าเน้นนรกนี้ ครับลูกสวัสดีครับสามี ถั่วเยอะมาก ถั่วทุกที่เลยมีตรงไหนถั่วทุกที่ ได้จ้ะได้จ้ะ
เมนูเดิมก็ได้
น้ำไม่ติดผมก็เดินมาเปิดน้ำเรื่อยเลยทีนี้ ไหนพี่หนุ่มเมืองชลสักทีสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
หืม
อืม
นี่
อืม
อืม
ได้อยู่ใช่ไหมเหมือนเดิมใช่ไหม ถึงสมองใช่ไหม
มากครับ
ถึงสมองเลย
อร่อยมาก
อร่อยพอๆกันร้านยำเจเปิ้ลนั่นแหละนะ
อืม
ร้านยำเจเปิ้ลก็ยืนหนึ่งในชนอยู่เด้
<laughs>
เดี๋ยวไหนก่อนเดี๋ยวก็ไปกินเหล้าแถวนั้นน่ะ
มาเลยครับ
ไปหากับแก้มฟรีก่อน
มาเลยครับ
บอกพี่มาเลยค่าขายร้านหนู เอายำมาเลยสองถุง สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะอย่าเดินเลยค่ะ เออถ้าสั่งแล้วโอเคเดินต่อไปค่ะ
แม่มาจากโคราชบอกให้แม่จะพาแม่มากิน
แม่อุ้ยขอบคุณแม่ค่ะ
มาถึงเมื่อคืนมาวันนี้
นี่แม่มา แม่แม่มาจาก
โคราช
โอ้ยไม่ยอมเนี่ย เมื่อกี้มาจากเชียงใหม่ โอ้แล้ว ยอมแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ครับลูกค้าจ๋า
นี่ค่ะบัตรคิว
ในเออนั่นแหละค่ะ
ยืนยืนอยู่นี่ FC เจ๊เบียร์นี่ทั่วประเทศนะ
ขอบพระคุณค่ะ
เชียงใหม่ก็มา
คนรักก็มีคนเกลียดก็มีปะปนกันไปปะมนุษย์ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาครับหมายเขาจะเรียกว่าคนนะครับ
เวลาเมายิ่งไม่ธรรมดา เป็นไงเวลาเราเมาเป็นไง ฟุตบาทก็คือที่นอนเราเอง เมาก็มาชดไปเลยค่ะ
พี่ทำให้กลับบ้านค่ะ บ้าน
นะถ้าได้ทำงานขึ้นมานี่เร็วเลยนะครับ
ใช่คนนี้ เป็นคนว่องไวนี่ขนาดเบียร์ไวแล้วนะลูกค้าเนี่ยบอกว่าเบียร์ทำช้าเบียร์ก็เลยต้องทำไงให้มันไว อ่าสักครู่นะลูกค้านะไม่ถึง ครึ่งชั่วโมง นี่กะเวลาให้ลูกค้าเก่งมากแต่กูไม่รู้นะว่ากูทำทันไหม กะให้ลูกค้าแต่ไม่ได้ดูแล้วว่ากูทำทันสวัสดีลูกค้าเดินไปไหนอะยังอีกแน่ โกรธด้วยและโกรธมาก
จดเมนูไว้ก่อนได้นะครับนี่
จริงๆโกรธที่สุด ปิดร้านหนี
ดูเมนูไว้ก่อนครับเดี๋ยวคิวเดี๋ยวคิวจะยาวนี่
<laughs> โกรธมากถ้าลูกค้าไม่แวะน่ะน้อยใจ
ต้องแวะนะครับ
ทำแกล้งเดินมาเนี้ยแล้วแล้วก็แกล้งเดินกลับ <laughs> ถ้าไม่อยากเลยค่ะจากไป เราจะเริ่มทำใส่กล่องแล้วนะคะ
อันนี้เป็นยำกั้งนะใส่กล่องนะ
วันนี้มีกั้งนะคะลูกค้า
ลูกค้าวันนี้มีกั้งเด้อ ได้จ้าเอาเป็นปลาแซลมอนหน่อยนะ
คิวทางนี้นะคะ
นะเปิดร้านปุ๊บลูกค้า
นั่งได้เลยลูกนั่งได้เลยลูกค้าจ๋า
เดี๋ยวดูบรรยากาศในร้านนะนี่นะ
นี่นะลูกค้าน่ารักมากเนี่ยพี่หนุ่มมึงก็น่ารักเดี๋ยวให้เบียร์
นี่นะ
นี่น้ำมาแล้ว
นี่คือลูกค้าเจ๊เบียร์ทั้งหมดนะที่นั่งอยู่นะครับ
รอ
นะ
ห้ามรับปากกากลับนะโดนตีมือหักนะ
นะบรรยากาศดีนะครับ
นี่นะ รับระวังหักลูก
นะ อันนี้เป็นกลับบ้านนะยำกั้งนะ
มันหมดยุคยำมันหมดยุคยำใส่ถุงไปแล้วไง ตอนนี้มันแบบว่า
แบบนี้สวยดีครับ
น้องมันดูเรียบร้อยไม่เหมือนหนังหน้าหนู ถามมาเลยพี่ หน้าหนูออกจะเรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีค่ะลูกหยิบก่อนเลยหยิบบัตรคิวก่อนที่รัก อันนั้นเลยลูกหยิบตามบัตรคิวนะที่รักนะ ปากกาปากกาหมดแล้ว ไม่หมดเก่งวะ
อืมปูมา
ฝากร้านอะไรไว้ด้วยนะ
เป็นยำแซ่บเวอร์ครับ
เปิ้ลยำแซ่บเวอร์ด้วยค่ะ
ทานที่กลับบ้านเขียนให้หน่อย
<laughs> แล้วก็ให้เบียร์มาถามเบียร์แล้วเบียร์ทำใครไม่รู้
ดูดูลูกค้าจดคิวนะครับนี่นะนี่นะ นะ
มีกั้งครับที่รักจ๋า สวัสดีค่ะ
อันนี้ที่แอน
เขียนชื่อให้เบียร์ด้วยนะเขียนชื่อนะที่รักจ๋า
เขาเขียน ในรายการในในรายการมันไม่มีกั้งเราเขียน
แซลมอนค่ะลูกค้าสามารถฉีก
พี่ชวนทานที่กลับบ้าน ทานที่ แม่คนละมัน
อ่าไม่นานเท่าไหร่จ้ะลูกค้า
สาม
สามค่ะแม่แป๊บหนึ่งแม่ดูใจเดียวแม่นับหนึ่งสองสามเขายังไม่ได้กิน แม่บอกนับทำไมก่อน
ทานนี่กลับบ้านค่ะคุณครู ทานนี่มา
ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ได้อะไรไปแล้วนะกั้งหนึ่งกั้งหนึ่งปูหนึ่งเหลือกุ้งใช่ไหมลูก สมองเดี๋ยวก็ไม่ค่อยทำงานนะ รู้ใช่ไหม พอใส่อย่างนี้แล้วเลิศมากเลยอ่ะดูเป็นแม่ค้าแล้วว่า
กระชับมากเลยครับ
กลับสู่ความเป็นแม่ค้า อ๋อ เห็นไหม ต้องแถมแล้วแหละเหมือนเขาบังคับยังไงบอกไม่ถูก เห็นไหมเจอน่ารักลูกค้าน่ารักอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะ อีกสักหนึ่งเมนูนะครับ
อันนี้เสร็จแล้วไอ้อ้วนเอา
พี่แขกมีรวมด้วยเอ้ยพี่แขกมีกุ้งสดด้วยนะเจ๊
กุ้งซุป
กุ้งสุก
ทั้งหมดมีเท่าไหร่ลูก
ก็ห้ากล่อง
ก็ถ่ายไปเลยสิบห้าละสิบห้าคลิป
นี่นะ
ปึ้งจบไปโบ๊ะไปเลยจ้ะ
นี่นะ
อืม
ขอบ
แล้วแต่อารมณ์แม่ค้าด้วยอารมณ์เสียก็ให้สองชิ้น
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องหนุ่มเมืองชลชาแนลด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกด กระดิ่งให้กับช่องหนุ่มเมืองชลด้วยค่ะ
นี่ วันนี้สวัสดีครับเจ๊เบียร์ขอบคุณคร
สวัสัดีค่ะเออแล้วก็เริ่มต้น
บ